เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงนะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็มีการซื้อขายกันโดยตลอดนะครับซื้อขายกันก็ถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่การพูดคุยเนาะแต่ครูโด่งก็จะมีราคา เริ่มต้นเอาไว้ให้ ก็อยู่ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องตัดสินใจ ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาทของในหลวงรัชกาล ที่เก้าโดยเฉพาะเหรียญสิบ บาท ที่เป็นเหรียญพระเศียรเล็ก ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระเศียรเล็กหรือว่าเหรียญหนา เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัชกาลที่เก้านะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนี้พศนี้มีเหรียญที่ออกมาเราใช้คำว่าเป็นเหรียญหายากราคาแพงออกมานะครับก็หลายคนที่สังเกตดูก็พูดง่ายๆคือราคาเล่นกันนะครับ สมัยก่อนนี่สูงถึง สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันมันต้องยอมรับว่าราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงมาเยอะมากๆคนที่มีเหรียญประเภทนี้ก็เริ่มทยอยออกขายทำให้ demand supply มันไม่สอดคล้องกันความต้องการมันน้อยลง คนก็เก็บเงินเอาไว้แต่คนต้องการขายมันเยอะขึ้น ทำให้ของประเภทนี้มัน เขาเรียกว่ามันเอ่อล้นออกมาในการซื้อขายมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ราคาจะลดลงมา เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับที่หลายคนยังไม่รู้จริงๆมีคนสอบถามเข้ามานะครับ มีคนสอบถามเข้ามาครูโด่งก็พยายามอธิบายไม่ให้เป็นการเสียเวลาดูเลยนะครับเนี่ย การออกแบบดีไซน์ปกติก็จะเป็นแบบนี้แหละ มีวงในวงนอก เนี่ยวงในวงนอกแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ วงในวงนอก ทีนี้เหรียญที่ออกมาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่ นี่ เห็นไหม ดูสระอุ ภูมิพลอดุลยเดช เห็นไหมครับ เหรียญนี้ครูโด่งประกาศรับซื้อ อีตอนที่ยังไม่มีก็ โอ้ยครูโด่งไม่รับซื้อจริงบ้าง แต่พอเราได้มาประโยคแบบนี้ก็หายไป แล้วก็มาประโยคใหม่ จริงๆก็อาจจะเป็นพวกหน้าเดิมๆ แต่เราก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า เขาเรียกว่าทัศนคติของแต่ละคนมันอยู่ที่ประสบการณ์ในชีวิตอะ บางคนทัศนคติเชิงบวกสูง ก็มองไปแง่บวก บางคนทัศนคติเชิงลบก็มองไปแง่ลบ ก็แล้วแต่เราไม่สามารถไปบังคับก็ได้ แต่ว่าก็จะพยายามอธิบายให้ละเอียด นี่สองเหรียญนี้เห็นความแตกต่างไหมคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมจะเห็นนะครับ ดูสระอุนะครับ ภูมิพลอดุลยเดช อีตอนไม่มีครูโด่งก็รับซื้อมาก็ได้มานะครับ เนี่ยเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ทุกพศ ดูอันนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาดูอันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบนี้มีราคานะครับ ปัจจุบันที่รับซื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญปีห้าหนึ่งเนี่ย ครูโด่งมีสองเหรียญนะครูโด่งซื้อมาตั้งแต่เหรียญละแปดร้อยจนมาถึงเหรียญละห้าร้อยบาท ตอนนี้ครูโด่งรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาท ถ้าใครมีก็ทักทายเข้ามาได้ แต่ถ้าสูงกว่านั้นก็แนะนำให้เก็บเอาไว้ เพราะว่าวันหนึ่งครูโด่งก็เชื่อว่า ราคาจะสูงขึ้นแต่อาจจะใช้เวลาสัก ช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะ เพราะว่าของสะสมแบบนี้มันต้องอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจดีจริงๆ ความรักความชอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนก็ต้องเก็บเงินสดเอาไว้ ครูโด่งก็เห็นแนะนำและได้เห็นดีด้วยแหละ ให้เก็บเงินสดเอาไว้ เพราะ อีกกี่ปีเศรษฐกิจเราจะดีขึ้น ยิ่ง เขาไม่ได้รัฐบาลที่เข้ามาไม่ได้เห็นประชาชนเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ มองประโยชน์ของตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง ไม่ได้มองประโยชน์ของประเทศชาติ ของประชาชนเป็นจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้น ไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเอง ลองลองใช้ ความคิดพิจารณาดูนะครับ นี่คือเรื่องราวที่ครูโด่งจะมาบอก แต่ว่าถ้าเกิดใครจะขายนะครับ สามร้อยบาทแบบนี้ครูโด่งรับซื้อ แต่ต้องมีตรงนี้นะ สามร้อยบาทครูโด่งรับซื้อ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.